ครองทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายปุณพัฒน์ จิรประดิษฐ์กุล วันนี้ พ่อและแม่มาประชุม คุณพ่อชื่อ ปวลิศ ฤทธิ์ จิรประดิษฐ์กุล ประกอบอาชีพ ธุรกิจส่วนตัว คุณแม่ชื่อ สุภัตรา จิรประดิษฐ์กุล ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
สวัสดี เอา สวัสดีครับท่านอาจารย์และผู้ปกครองทุกท่าน ผมชื่อ ภูมิพัฒน์นามสกุลแพง ป้อง วันนี้คุณพ่อแม่มาครับ คุณพ่อชื่อบัณฑิตนามสกุลแพงป้อง ประกอบอาชีพผู้บริหารไอที คุณแม่ชื่อชัยชัตรา นามสกุลแพงป้อง ประกอบอาชีพโปรแกรมเมอร์ครับ ขอบคุณครับ
ถ้านักเรียนแนะนำผู้ปกครองท่านไหนแล้วนะคะกรุณายิ้มด้วยเพราะว่าจะได้ทราบว่าท่านไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนพัฒน์เมืองมณี วันนี้คุณแม่มาประชุม คุณแม่ชื่อนางรุ่งรัศมีเมืองมณี ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์และผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชยาภาเวียงศรีวนาวัน วันนี้คุณแม่มาประชุม คุณแม่ชื่อ คุณอรพิม สุนทรเกต ประกอบอาชีพข้าราชการขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ที่เคารพและท่านผู้ปกครองทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายพงศพักลายสัง วันนี้คุณพ่อของผมมาประชุม คุณพ่อของผมชื่อ นายอริยะลายสังประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยักษ์นามสกุลสายทองวันนี้แม่ผม มาประชุมคุณแม่ชื่อนางวันลวีสายทอง ประกอบอาชีพตัดเสื้อผ้าสตรีขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์และท่านผู้ปกครองทุกท่านดิฉันเด็กหญิงพิพัฒน์สุขสถาวรครับวันนี้คุณแม่มาประชุมคุณแม่ชื่อนางพัตตาพรสุขสถาวรครับประกอบอาชีพแม่บ้านค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ท่านอาจารย์ที่เคารพและท่านผู้ปกครองทุกท่านผมชื่อเด็กชายภวัฒน์นามสกุลเลี้ยงรุ่งโรจน์วันนี้ คุณพ่อคุณแม่มาประชุมครับคุณพ่อชื่อนายชัดชัยเลี้ยงรุ่งโรจน์ประกอบอาชีพพนักงานบริษัท คุณแม่ชื่อ นางอุสนาเอื้อก่อเกียรติประกอบอาชีพพนักงานบริษัทขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่เคารพและผู้ปกครองทุกท่านดิฉันชื่อเด็กหญิงพิริยาอัมพาภัยวันนี้คุณแม่มาประชุมคุณแม่ชื่อนางพิชาลินีอัมพาภัยประกอบอาชีพรับราชการขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ที่เคารพและผู้ปกครองทุกท่าน ผมชื่อเด็กชายพรัญยูปีตานนท์ชัยวันนี้คุณแม่มาประชุมคุณแม่ชื่อนางขวัญใจปีตานนท์ชัย ประกอบอาชีพรับราชการขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อ ปานวาดอุกฤษมโนรส ตอนนี้คุณแม่มาประชุมคุณแม่ชื่อ นางอัชรีอุกฤษมโนรส ประกอบอาชีพหมอค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพและผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงภัทรมนนามสกุลดำรงกิติกุลวันนี้คุณพ่อมาประชุมค่ะคุณพ่อชื่อนายสุรพงษ์ดำรงกิติกุลประกอบอาชีพ เป็นอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์และผู้ปกครองทุกท่านดิฉันชื่อเด็กหญิงปณิตานามสกุลจิตารัตน์วันนี้แม่มาประชุมค่ะแม่ชื่อนางชมพูนุชเมื่อเกิด ประกอบอาชีพพนักงานบริษัทค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน อาจารย์และผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิรย
นามสกุลพ่วงเฟื่อง วันนี้คุณแม่มาประชุมค่ะ คุณแม่ชื่อนางสิริเพ็ญพ่วงเฟื่อง ประกอบอาชีพลูกจ้างบริษัทเอกชนขอบคุณค่ะ
ต้องบอกเลยนะว่าหมดแล้วอะ